ฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้เปล่ากลับมาได้เปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาแค่เธอวันนี้ Baby baby เสียงหัวใจมันยังตะโกนเรียกหาเธอทุกครั้งที่เดินไปเจอที่เก่าที่เรานั้นคู่กันแต่ฉันเองก็ซ่อนใจกับใจให้เธอไปตู้ใหญ่ไม่ต้องมา ใจฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาแค่เธอวันนี้ Baby baby ฉันคิดถึงเธอ หัวใจเริ่มปวดลงไปมันก็เสียใจได้แต่แม่ร้องเพลงวอนให้เธอคืนมาอยากจะย้อนเวลานั้นกลับคืนมาได้ไหมเธอพอจะให้คนที่ทำไปไม่มีเธอทำไม่ได้ต้องใจ ใจฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาแค่เธอวันนี้ Baby baby ฉันคิดถึงเธอ ทำยังไงได้ลงขนาดตัวแม่ตัวมัมอย่างเรายังไม่ตรงให้เต้นมาโทรศัพท์มาส่องไอจีเขาสักที เธอจะกลับไหม สิ่งเธอยังไม่กลับฉันก็ไม่ปล่อยไม่ว่าใครจะพูดยังไงซ้ำเติมเท่าไหร่ I know I'm a bad girl ฉันไม่เคยจะชินชา I used to be bad I was สลายสลายเอ้ยทั้งชีวิตยังคิดผิดเป็นฉันคนที่มันเองปากมันไวมันพูดไม่คิดจากที่เคยมีกันก็ห่างออกไปไม่ใกล้ชิดขอโอกาสแค่สักครั้งให้แก้ตัว Promise yeah อาจจะมีบางทีที่ปากไม่ตรงกับใจแต่มันกลับทำลงไปฉันเองอยากบอกตรงๆว่าเสียใจไม่ว่าจะกินจะนอนยังไงก็เห็นแต่ภาพเธอวนและเวียนอยู่ข้างในหัวใจมันยังรักเธอ
ใจฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าได้เรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาแค่เธอวันนี้ Baby baby ฉันคิดถึงเธอ ทำไม่ได้
ฉันเองอยากบอกว่าเสียใจจะกินจะนอนก็เห็นแต่ภาพเธอวนและเวียนอยู่ข้างในหัวใจ มันรักเธอเองมันรักเธอเอง รักเธอเอง มันรักเธอมันรักเธอไหม
ฉันคิดถึงเธอ คืนมาได้หรือเปล่าคืนมาได้หรือเปล่าให้รู้ถึงความเงียบเหงาไม่ขาดเธอวันนี้ Baby baby ฉันคิดถึงเธอ เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ เพลงอะไรคะทุกคนรู้ไหม
ไม่รู้เลย
เอางั้นก็จบแล้วดิงั้น
เราเล่น
กับเพลง จะรักกี่โมงค่ะ
Do you know what time it is? Guess it's here. It's KYLINZ. Ready, set, set, go.
เธอแค่สนใจเธอแค่ห่วงใยเพราะเธอก็คิดไกลชอบใช่ไหมพูดมา บางทีก็เหมือนลืมแกล้งกันอยู่ใช่ไหม มันเริ่มจะร้อนใจเธอคิดไงว่าฉันที่ลองลองมาหมดละไม่คิวยาวเท่าไรฉันก็ทนได้ไม่บ่นขอยกเว้นแค่เรื่องเธอเอาไงเธอบอกมานะให้ฉันนั้นต้องเดา I just wanna know ถามเลยรักกี่โมงรอมานานแล้วอยากกักอยากโก รู้ฉันมีแค่เธอคนเดียวในหัวใจ ฉันเริ่มรอไม่ไหว แล้วเธอรักตอนไหน บอกกันให้ชัดให้ฉันมั่นใจ เธอนั้นคิดเหมือนกันช่วย give me a sign ตั้งเวลาห้ามสายรออยู่นะ ช่วยทำให้ชัดเจนอย่ามาเลยกับใจเพราะฉันก็ชักไงมากกว่านี้ไม่ไหวป่ะอย่ามาร้องไห้ให้วุ่นวายแบบไม่ได้ไหมอยากจะรักก็ลองรักเลยรออะไรของเธออยู่ลองรอมาหมดละคิวยาวเท่าไรฉันก็ทนได้ไม่หมดขอยกเว้นแค่เรื่องเธอจะเอาไงจะบอกมานะให้ฉันนั้นต้องเดา I just wanna know 3, 2, 1, let's go. ถามเลยรักกี่โมงรอมานานแล้วอย่ากักอย่าโก ว่าฉันมีแค่เธอคนเดียวในหัวใจ ฉันลองรอไม่ไหว แล้วเธอรักตอนไหน บอกกันให้ชัดให้ฉันมั่นใจ ถ้านั้นคิดเหมือนกันช่วย give me a sign ตั้งเวลาห้ามสายรออยู่นะ
ชมเวลาหน่อยดิเธอรู้ไหมคนรอมัน moody แล้วมันจะไม่รักนี่มันจะไม่รอแค่จะไม่พออยากกระโดดกอดเธออีกสองสี่อ้อบอกมันเลยครับว่า time ที่จะ love me 1 p.m. 2 p.m. all three ฉันไม่อยากรอสักนาทียะ
ถึงวันนั้นเมื่อไร เราคงสดใสมากกว่าที่เคยบอกมาเลยเธอรักกันเราทำให้ฝันเป็นเรื่องจริง ฉันรอฟังคำนะ For you ฉันมีแค่เธอคนเดียวในหัวใจ ฉันรักคนไม่ไหว แล้วเธอรักตอนไหน บอกกันให้ชัดให้รู้ ฉันไม่ คิดเหมือนกันช่วย give me a sign ตั้งเวลาห้ามสายรออยู่นะ
สุดยอด